ทำไมช่างที่ผ่านการแข่งขันของ Honda จึงมีทักษะและมาตรฐานที่สูงกว่า ในการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง มีความยากและความท้าทายยังไง
การแข่งขันตั้งแต่รอบแรกเลยที่เราจัดแข่งขันนะครับมีผู้สมัครและเข้าร่วม สองพัน กว่าคน ปีนี้เป็นปีที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสมัครเข้าร่วมแข่งขันมากเป็นประวัติการณ์เลยนะครับที่เรามีการจัดแข่งขันมา แล้วเราก็คัดเลือกนะครับในระดับตัวแทนของร้าน แล้วก็ในระดับตัวแทนของแต่ละภูมิภาคนะฮะเข้ามาสู่รอบ semi-final เนี่ยตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะฮะซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเนี่ยนะครับเราก็จะคัดเหลือนะครับเหลือตัวแทนของภาคนะฮะภาคละสี่คนเท่ากับว่านะครับเราจะมีผู้เข้าแข่งขันนะครับผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ยเรามี หก ภาคนะฮะภาคละสี่คนก็เท่ากับว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบสี่ คนสำหรับการแข่งในครั้งนี้ก็เราจะมีการวางสถานีแข่งขันไว้ หก สถานีด้วยกันสถานีที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติงานที่ตัวรถหรือเราเรียกว่า on vehicle นะครับก็จะเป็นสถานีการตรวจเช็คตามระยะทางนะครับแล้วก็สถานีที่สองนะครับก็จะเป็นสถานีคอมสองนะฮะก็จะเป็นการแก้ไขปัญหานะครับก็คือการวางนะครับปัญหาให้นายช่างเนี่ยวิเคราะห์แก้ไขปัญหาซึ่งทั้งสองสถานีครับเราจะจำลองเหตุการณ์ที่ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาแจ้งที่ศูนย์บริการเพื่อให้นายช่างเนี่ยได้ทำการบริการให้ลูกค้านะครับอย่างสถานีคอมหนึ่งนะฮะหรือสถานีตรวจเช็คตามระยะเนี่ยก็จำลองสถานการณ์ลูกค้า ซื้อรถไปและใช้งานถึงระยะที่ต้องนำเข้ามาตรวจเช็คตามระยะก็ความสำคัญของการตรวจเช็คตามระยะทางและความท้าทายของสถานีนี้ก็คือว่าช่างเนี่ยจะต้องนะครับแม่นนะฮะในส่วนของการตรวจเช็คตามตารางบำรุงรักษารถนะครับว่าระยะทางที่เรากำหนดเนี่ยจะต้องมีการตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะต้องสามารถนะครับตรวจเช็คได้ตามมาตรฐานมีจุดใดก็แล้วแต่นะครับซึ่งเราจะมีการวางปัญหาไว้นะครับอย่างเช่นอาจจะมีการปรับตั้งระยะฟรีเบรกหรือระยะฟรีคลัตช์อะไรอย่างนี้นะครับก็นายช่างจะต้องทำการตรวจเช็คถ้าจุดไหนที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานนายช่างก็จะต้องทำการปรับตั้งนะครับปรับตั้งให้ได้ตามมาตรฐานสองก็คือจะต้องมีการทำงานด้วยความเรียบร้อยนะฮะรถลูกค้าที่เข้ามาครับนายช่างจะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็สามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะฮะจะต้องปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมใส่ถุงมือป้องกันนะครับแล้วก็การโปรเทคนะฮะในส่วนของรถลูกค้าที่นำเข้ามา รับบริการตรวจเช็คตามระยะก็ต้องไม่มีความเสียหายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนายช่างเองก็ต้องปลอดภัยจากการปฏิบัติงานด้วยนะครับในส่วนของสถานีที่สองนะครับการแก้ไขปัญหาหรือการวิเคราะห์ปัญหาความยากหรือว่าความท้าทายของสถานีที่สองก็คือคือเราจะจำลองสถานการณ์ลูกค้านำรถเข้ามาแจ้งนะครับนายช่างที่ศูนย์บริการ ว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับนายช่างก็ต้องทำการวิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะครับโดยที่จะต้องทำตามขั้นตอนมาตรฐานของ Honda นะครับซึ่งในขั้นตอนมาตรฐานก็จะมีนะครับในส่วนของคู่มือซ่อมนะฮะที่นายช่างจะต้องปฏิบัติในการตรวจเช็คว่าจะต้องตรวจเช็คนะครับตามขั้นตอนไหนก่อนนะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่การ หาสาเหตุหรือต้นเหตุของปัญหาเพื่อที่จะได้แก้ไขหรือเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าได้นะครับเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้นำรถกลับไปใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือความถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะครับส่วนของสถานีนะครับที่เป็นการปฏิบัติงานนอกตัวรถนะครับหรือเราเรียกว่า off vehicle นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามสถานีนะฮะสถานีที่สามก็คือการถอดประกอบชิ้นส่วนนะครับของเครื่องยนต์นะฮะซึ่งการถอดประกอบชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะต้องทำตามขั้นตอนมาตรฐานแล้วใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็ทำภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับแล้วก็สถานีที่สี่นะครับก็จะเป็นสถานีของการต่อวงจรไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับในรถจักรยานยนต์นะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็จะต้องปฏิบัติงานในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับแล้วก็ต้อง ปฏิบัติงานอย่างถูกต้องด้วยนะครับเรื่องของไฟฟ้าแน่นอนถ้าเกิดว่าต่อนะครับระบบไฟผิดนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อรถจักรยานยนต์ของลูกค้าได้เพราะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับวงจรไฟฟ้านะครับส่วนสถานีนะครับที่ห้านะครับจะเป็นเรื่องของ wiring diagram นะฮะก็จะให้นายช่างนะครับเขียนวงจรไฟฟ้านะครับตามโจทย์ที่เรากำหนดมาว่าจะให้นายช่างเขียนวงจรไฟฟ้าวงจรใดนะฮะนายช่างก็ต้องทำการสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับแล้วก็เขียนวงจรไฟฟ้าได้ตาม wiring diagram ที่เรากำหนดแล้วก็สถานีสุดท้ายสถานีที่หกนะครับก็จะเป็นสถานีของการสอบทฤษฎีนะครับสอบทฤษฎีครั้งนี้นะครับเราก็ได้เอาเรื่องของข้อสอบเนี่ยนะครับมาที่เรามีการอบรมนะฮะนายช่างไปตามคู่มือนะครับมาตรฐานของเราตั้งแต่ระดับที่เป็นนายช่างระดับ Silver หรือระดับที่เป็น เอ็ม ที หรือ Maintenance นะครับนายช่างระดับหนึ่งนะฮะขึ้นมาจนถึงระดับ อาร์ ที หรือว่าเป็นนายช่างที่เอ่อ เรียกว่า Repair Technician นะครับแล้วก็ระดับสามก็คือนายช่างที่เป็นระดับ Diagnostic หรือ นายช่างที่ อยู่ในระดับสูงสุดนะครับที่สามารถที่จะซ่อมวิเคราะห์ปัญหาให้ลูกค้าได้
การแข่งขันในรอบต่อไปเพื่อชิงตั๋วไปแข่งในระดับเอเชียและโอเชียเนียจะเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ